สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายกับสาวเตอกินเที่ยว วันนี้สาวเตอพาพี่น้องมากินข้าวอีกแล้วค่ะพี่น้อง หิวคือเก่าหิวเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง กินไปเมามอยกันไปเนาะค่ะเนาะ กับข้าวสาวเตอมีอย่างแน่ วันนี้ง่าย ๆนะคะ ไม่มีอะไรมากมายก็มีไข่เจียวค่ะ แล้วก็เห็ดย่างพริกย่าง แล้วก็น้ำพริกกะปิค่ะ ตอนแรกก็จะกินกับแจ่วปลาร้าเนาะจ้ะพี่น้อง ก็เลยว่า กินน้ำพริกกะปิเพราะว่าไม่ได้กินโดนแล้วนะคะพี่น้องน้ำพริกกะปิก็ไม่ได้ตำค่ะพี่น้องซื้อเอาค่ะ ซื้อเป็นขวดมาแบบนี้นะคะพี่น้องอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้องมากินกันเลยหิวข้าวเมื่อใดก็หิวข้าวหิวข้าวคือเบิดทุกครั้งนะคะ พี่น้องผักกามีผักเก่านะคะ พี่น้องเฝ้ารีบกินให้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียโน่นนี่นั่นเพราะว่าเราซื้อมาแพงเนาะค่ะเนาะแล้วก็พริกหวานผักเก่าของเมื่อวานนั่นแหละค่ะพี่น้องกินค่ะพี่น้องอย่าเว้าหลายใหญ่ห่างโอ้ยหิวค่ะพี่น้องมากวันใดก็หิวมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะเฝ้าหมู่ไปนำกินข้าวไปนำเนาะจ้ะเนาะข้าวเหนียวฮ้อนๆน้ำพริกกะปิพริกจิ้มพริกค่ะพี่น้องเข้ากันคือเก่าค่ะ สุดยอด ปากแดงเหมือนกันนะเหมือนเดิมนะคะ ปากไม่แดงไม่มีแรงกินข้าวนะคะเงือดหลายคอนเซปต์ค่ะพี่น้องตามคอนเซปต์อร่อย หอมแดงค่ะ ตั้งกล้องตรงบ่ให้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะไข่เจียวง่ายๆค่ะพี่น้องทอดไข่แค่นี้ก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วค่ะมีผักนำหวานมาก <laughs> คลิปเมื่อวานเมาม้อยกับไปตัดออกค่ะพี่น้อง เม้ามอยหอยสังหลายๆ ก็ไปตัดออก งึดหลาย มื้อนี้ก็อยากไปอีกอยู่ เบิดมื้อเบิดเว็น แต่ว่าช้าอิหยังก็ค่ำซื่อๆ ค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ไป มื้อนี้อยากไปซื้อของอีกอยู่เด้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไป ไปนำสาวเตยล่ะพี่น้อง สาวเตยช้า ช้าเอง เบิดมื้อเบิดเว็น ไข่เจียวแจ่วกะปิเข้ากันค่ะพี่น้อง กับข้าวเจ้าก็ได้ ข้าวเหนียวก็ได้ค่ะพี่น้อง เข้ากัน คันว่าไปเคี้ยวเคี้ยว บ่ทัน คันว่าบ่ไปก็เคี้ยว คันเฮาบ่แล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกัน สาวเตยล่ะค่ะพี่น้อง ช้าเอง ก็เลยบ่ได้ไป ไปพ้อเสื้อผ้าไว้ ใจหนึ่งใจสอง เอามาบ่เบิด มื้อนี้สิไปเอาอีก ถ้าค่ำก่อน แล้วบ่ได้ไป ทอดไข่ ใส่พริกนำค่ะ มื้อวานนะ ได้หกถุง มื้อวานได้หกถุง ถุงเสื้อผ้า ได้หกถุง บ่พอสิไปเอาอีกค่ะพี่น้อง มันก็บ่ได้แพงดอกค่ะพี่น้อง เสื้อผ้าก็ได้ เพราะว่าสาวตื้อคิดได้ว่า สาวตื้อสิเอามาใส่ออกคลิป สาวตื้อเลยสิไปเอาอีก เรื่องของเรื่อง 7 ปอนด์ สตาร์ทที่ 7 ปอนด์ มันบ่ได้แพงค่ะพี่น้อง 7 ปอนด์ เพราะว่าถ้าเฮาคิด 40 เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเฮาคิดแลกเหรียญ 40 20 ปอนด์นี่ 800 เอา 10 ปอนด์นี่ 400 ค่ะพี่น้อง กะตกก็เหลืออยู่ประมาณ 200 300 กว่าบาทเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ เนื้อผ้าก็ดีนำนะพี่น้อง เป็นเสื้อผ้าซัมเมอร์ก็มี เครื่องซักผ้าสาวตื้อเปื้อนแล้วพี่น้อง เป็นเสื้อผ้าซัมเมอร์ก็มี เป็นเสื้อผ้ากันหนาวก็มีค่ะพี่น้อง เขาโละออก โอ้ ตก กินคือเก่าค่ะพี่น้อง กระเทียมค่ะ ต่อมาได้ออกคลิป มา คันใส่ทันพี่น้อง เอาไปเปลี่ยน เอาไปคืนได้ เอาไปเปลี่ยนสไตล์ใหม่ได้พร้อมพี่น้อง คันใส่ทันนะ แต่ว่าห้ามเอาป้ายเขาออกนะ ป้ายเสื้อเขาออก ป้ายราคา ป้ายเสื้ออะไร แล้วก็มาใส่ออกคลิปอย่างเงี้ย ได้ค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ แต่ว่าไซส์ของเฮามันก็จะบ่เหลือนะคะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ไปได้มาตัวใหญ่มากเลยค่ะพี่น้อง แต่ก็อุ่น อุ่นดีค่ะพี่น้อง ไซส์ S เด้เนี่ย ไซส์ S สาวตื้อต้องไซส์ XS นะคะ ถ้าเป็นผ้าแบบเนี้ย อันนี้ไซส์ S นะคะ ไปก็ไปหอบ ซื้อ 3 ถุง 4 ถุงก็ถือผู้เดียวล่ะค่ะพี่น้อง เขาบ่ถือซอยนะ เขาจ่ายเงินให้แล้ว เขาบ่ถือซอยนะพี่น้อง ผู้ใดเป็นคือสาวตื้อบ่พี่น้อง ซื้อให้แล้ว จ่ายเงินให้แล้ว บ่ถือถุงนะจ๊ะ แบกอยู่หั่นล่ะ ไปห้างละสองถุงก็ถึง ถุงใหญ่ๆ หั่นล่ะพี่น้อง ถุงใหญ่ๆ ยัดมา แบกเอา ย่างขึ้นรถเขาก็ย่าง ยกกระเป๋า โบ้ เบ้ย ใส่รองเท้าสีขาว ย่างยกกระเป๋า หลุดปื๊ด หลุดปื๊ดนะคะพี่น้อง สาวตื้อก็ไปเรียกแล้วก็ถือเอา ยามก่อน ต๊อก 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 ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้เหรอ ได้ บ่เป็นหยังนะคะ สายเปย์ บ่เป็นหยังค่ะ ยอม ยอม ยอมได้ค่ะพี่น้อง พอหรอก ไม่โดนละ เดี๋ยวคลิปนี้สาวตื้อพอไว้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เนาะ โอเคนะจ๊ะพี่น้อง คลิปนี้สาวตื้อก็สิพอไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวสาวตื้อไปกินต่อหลังคลิปเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นเฮามาเบิ่งว่าสาวตื้อสิพากินอีหยัง หรือว่าคลิปต่อไป มาเบิ่งว่าสาวตื้อสิพากินอีหยังต่อไปเนาะจ้ะเนาะ สาวตื้อก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวตื้อนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ